อะไร
หนูไม่มีอะไรให้พี่หนูให้ช้างพี่เชือกหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากเลยช้างนี้เป็นช้างอะไรเนี่ย
ช้างมงคล
ช้างมงคลใช่ไหมคะกบอะไรคะเนี่ย
กบในกะลา กบในกะลา
เออกบ
กบในกะลา
เออกบร้านอาหารขนาบน้ำนะคะ ที่นี่ค่ะ เมืองสุพรรณบุรี ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปร่วมชมบรรยากาศ ในบริเวณ ร้านนะคะ ว่ามีความสวยงามน่านั่งขนาดไหน แต่เรื่องอาหารนั้นคุณครูบอกเลยว่าใช้ได้เลยนะคะ confirm ค่ะ เราก็จะมาร่วมฉลองกันในวันปีใหม่ไทยและก็ปีใหม่จีนนะคะค่ะ คณะกลุ่มครูยังแฮปปี้ได้มาร่วมกิจกรรมมาสนุกสนานกัน มามอบของขวัญแทนใจแทนความรู้สึก เราคิดถึงนานมากเลยนะคะ วันนี้เราดูแลตัวเองรักษากาดเข้มแข็งมากเลยค่ะ ทุกคนใส่แมสแต่ตอนนี้เราถอดแมสเพราะเรามีโปรแกรมจะทานอาหารอร่อย ที่ร้านขนาบน้ำอำอำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อาหารมาแล้ว นี่ชุดแรกนะคะ ครูยังแฮปปี้ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาร่วมพบปะสังสรรค์กันนะคะ ถือโอกาสฉลองวันปีใหม่ไทยและก็ปีใหม่ของจีนนะคะตรุษจีนอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เราก็เลยมี มีมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราก็มาร่วมสนุกค่ะ ก็คือเรามอบของขวัญแลกกันนะคะ แต่ของของคุณครูเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลักษณะประยุกต์นะคะ เช่นถาด ใส่อาหารเป็นลายจีนนะคะ ค่ะส้มตำอันนี้ส้มตำอะไรลูก ส้มตำไทยนะคะ สวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ นี่เป็นจานแรกนะคะ ส้มตำ
พี่พี่มันมีแต่มันขี้เกียจเอาอะมันเยอะมาก
ไทยค่ะ
รสชาติกลมกล่อมค่ะเข้ากันกับขนม
อืมอร่อยไหมสองคนเนี่ย
ใช่
อืม
ไปห้องน้ำถอดแว่นเอาไว้บนหัวแล้วลืมกลับมาถึงถามเพื่อนว่าแว่นเราไปอยู่ที่ไหนวะ
เออ เออ อ่ะ เออ แล้วเพื่อนว่าไง แล้วเพื่อนว่าไง
เพื่อนก็ยังดูให้ดีนี่ก็ไม่ได้มันอยู่บนหัว
นี่เห็นไหมคณะของเราตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ประเภทแบบโกงของตัวเองก็ได้ด้วย ยังคิดว่าของตัวเองยังอยู่ที่อื่นนะคะ เนี่ย อยู่บนศีรษะตัวเอง ต้มยำปลาคังนะคะ และจานต่อไปละลูก อันนี้ สลัดกุ้งนะคะ และจานต่อไปล่ะคะ กระพง
กะพงทอดน้ำปลา
กระพงทอดน้ำปลากับรสชาติอาหารที่นี่นะคะ แต่ถ้าไม่ดีคุณครูไม่พามาหรอกค่ะ เพราะฉะนั้น confirm ไม่ได้
โน่นนี่นี่มันเข้าใจ
น้องพี่ บ่อยกัน ตัดกันเนี่ยหมายบ้านพี่อ่ะ บ่อยมัน เราเอาแล้วมันโดน
เลยนะคะ อืม นี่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 
พี่แดงหมอคนเก่าป่ะ
มาทานด้วยกันเลย
เติมค่ะผัดไทยที่นี่
ไม่ต้องเติมเลยนะคะ นี่ผัดไทยอะไรเนี่ย กุ้งสดแล้วก็เส้นอะไรคะเนี่ย
เส้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้นค่ะ นี่เห็นไหมมือมาแล้วมือมาแล้ว ทนไม่ได้นะคะจะต้องถ่ายค่ะเนี่ยดูสิดูสิ
หน้าตาสะสวย รสชาติอร่อยกลมกล่อม
แล้วเดี๋ยวเขาก็ลงเฟซ
ดูสิ อืมนี่เราจะทานแล้วค่ะ กบ อวบอวบนะคะน่อง แน่นแน่นเลยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มอยู่นี่
อืมเนื้อแน่นๆ อันนี้กบภูเขาเหรอคะเนี่ย กบอะไรคะเนี่ย
กบนาหรือกบบ่อค่ะ
กบอะไรคะเนี่ย
กบในกะลา
เออกบ
กบในกะลา
เออ
กบในกะลา
เออกบไหนก็ไม่เป็นไรทานเถอะ ตอนนี้นะคะ คณะของเราก็ทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะ เราก็ทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยในบริในบริเวณนี้นะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ขนาบน้ำค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็เราก็ทานเสร็จแล้วก็กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังอีกสถานที่หนึ่งนะคะ อืม อ๋ออันนี้เป็นเรือนกาแฟ โอเคค่ะ มีร้านกาแฟ น่ารักน่ารักให้ชมด้วยนะคะ มีโล สวย เราก็มาร่วมหาอาอาหารว่างทานในบรรยากาศนี้นะคะ ที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะคะ บรรยากาศภายในร้านกาแฟสวยมากเลยค่ะค่ะ มาร่วมทานกาแฟกันที่นี่นะคะ บรรยากาศในขนาบน้ำ อร่อยอร่อยแน่นอนเลยค่ะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรานะคะ กิจกรรมของคุณครูวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ